มาค่ะพี่ๆคะวันนี้พามาทำเมนูนี้กันนะคะ แกงมะระขี้นกนะคะ กับคอหมูกรอบนะคะ พี่ๆคะเสร็จแล้วน้องก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ วันนี้เป็นแกงกะทินะคะ โดยกะทิอัมพวานะคะกะทิแท้100%นะคะ มาค่ะมาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมคอหมูกรอบนะคะ 1 กิโลกรัมค่ะมะระขี้นก 500 กรัมนะคะ กะปิค่ะกะปิ 150 กรัมนะคะ เครื่องแกงเผ็ด 150 กรัมค่ะ น้ำมันนะคะ ตั้งน้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดเครื่องแกงและกะปิให้หอมนะคะ ผัดจนหอมดีนะคะ พี่ๆค่ะหลังจากนั้นก็เติมกะทิลงไปนะคะ ใช้กะทิอัมพวา 700 ml นะคะ เติมลงไปเลยนะจ๊ะ เติมกะทิอัมพวาไปแล้วนะคะ ก็ เติมน้ำเปล่าตามลงไปนะคะ 900 ml นะคะ 900 ml นะคะพี่ๆคะเติมเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายตัดรส 1 ช้อนชานะคะ ปิดฝารอน้องเดือดค่ะ เมื่อน้องเดือดพล่านดีแล้วนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างทั้งกะปิทั้งเครื่องแกงละลายหมดแล้วนะคะ ก็เติมมะระลงไปนะคะมะระขี้นกที่เราล้างแช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างไว้ดีแล้วนะคะ เติมลงไปนะคะพี่ๆคะและตามต่อด้วยคอหมูกรอบที่เราทอดหั่นไว้เป็นชิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ เติมลงไปนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วน้องก็จะหน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆค่ะมาค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ คลิปนี้ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะกะทิอัมพวานะคะกะทิแท้100%กะทิคั้นสดตั้งแต่กระเทาะเปลือกกะทิอัมพวาบรรจุแบบปลอดเชื้อในขวดกันรังสี UV เพื่อคงความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติกะทิอัมพวากะทิแท้กะทิดีควรมีติดครัวนะคะ พี่ๆคะกะทิอัมพวาทำได้ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะคะ กะทิอัมพวาของดีคู่ครัวคุณ ซื้อติดบ้านได้นะคะพี่ๆค่ะ สามารถหาซื้อกะทิอัมพวาได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือร้านค้าใกล้บ้านคุณนะคะ มี ร้านค้าชั้นนำก็มีเกือบทุกร้านนะคะกะทิอัมพวาหาซื้อง่ายนะคะพี่ๆค่ะ มีตั้งแต่ขวด 250 ml นะคะ 500 ml นะคะ แล้วก็ 1,000 ml นะคะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ